ครับผม มื้อนี้วิทย์ภูเขียวนะครับ มีควายโคมแม่ลูก โคมสามนะครับเด้อนะครับ ลูกเป็นลูกตัวเมียทั้งเบิดครับผมนะครับ โคมสาม สำหรับลูกน้อยนี่เป็นตัวดี อุยุดีๆ ครับผมนะครับ ออกใหม่ๆ ครับผมนะครับ ความสูงนะครับ ความสูงของแม่เขานี่อยู่ที่ 137 ครับผมนะครับ แต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันน้ำต่ำไว้ครับผม ที่ 135 พอครับผมนะครับ เป็นควายลำตัวดีนะครับ อ่างดีลึกนะครับ ช่วงลำตัวยาวครับผมนะครับ ช่วงลำตัวยาว แข้งขาดีครับผมนะครับ แข้งขาดี ควายบ่มีตำหนิครับผมนะครับ ควายโคมแม่ลูก โคมสาม ลูกตัวเมียเบิดครับผม ตัวติดแม่ ตัวออกใหม่ๆ เนี่ย โอ้ย งามครับผม เป็นลูกสาวครับผม พอมันสิดีเติบอยู่นี่ พอดีเติบอยู่ผมว่านี่ ลูกสาวทั้งเบิดได้เด้อครับเด้อนะครับ ลูกสาวทั้งเบิด บ่มีตำหนิหยังครับผมนะครับ ควายโคมสามโคมนี่นะครับ บ่มีตำหนิหยัง ขาโทกหางดอกมีบ่พี่ บ่มีเนาะ โคมสามครับผมนะครับ โคมสาม อ่ะนะครับ เว้ามาพอสมควรแล้วนะครับ วิทย์ภูเขียว จับขึ้นพี่ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 110,000 บาทครับผมนะครับ 110,000 บาท สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวกับ 0949727595 ครับผมนะครับ เร็วๆ เด้อครับเด้อนะครับ วิทย์ภูเขียวยังเว้นระยะให้อยู่นะครับ เว้นระยะให้อยู่สำหรับผู้เอาไปต่อครับผมนะครับ เอาไปต่อได้ครับผมนะครับ ผู้ใดสนใจแล้วก็ทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ที่ 0949727595 ครับผมนะครับ สำหรับควายโคมสามหายากครับผม โดนๆ ยังสิมีมาเทื่อหนึ่งนะครับ ควายโคมสามจังซี่นะครับ พร้อมลูกสาวตัวลูกหลานี่เป็นตัวดีครับผม พ่อพันธุ์ที่ดีเติบครับผมนี่ ตัวอายุดีๆ นะครับ เพิ่งออก แข้งขามาดีครับผมนะครับ แข้งขาดี ลูกสาว ตัวอายุงามๆ นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ออกได้จากมือวะ 20 มื้อถึง มันก็ถึง 20 มื้อพอดีแล้วก็ได้ มื้อ 12 ออกวันที่ 22 อยากเข้าคอกแล้วบัด